นะครับมาดูพื้นฐานง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างวงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยมใดๆนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องสร้างรูปสามเหลี่ยมใดๆก่อนใช่ไหมครับ นะก็คือนำจุด สามจุดมาวางนะครับ จากนั้นก็ ลาก คุมสามจุดนะครับ สร้าง ส่วนของเส้นตรงนะครับ ใส่ชื่อได้เลยนะครับ เอา A B C นะครับ รูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยมที่ที่มัน ปรับขนาดได้นะครับ ปรับขนาดได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนทุกจุดและทำให้รูปสามเหลี่ยมนี้เปลี่ยน ขนาดและมุมนะขนาดของด้านและมุมนะครับ ทีนี้ หลักการ ของการสร้างรูปวงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยมใดๆนะครับ นะ ผลสรุปย่อๆคือ แบ่งครึ่งมุมสองมุม หาจุดตัดแล้วก็ลากเส้นตั้งฉากนะครับ อ่าผมก็เริ่มแบ่ง ครึ่งมุมสองมุมนะครับ เอาขอเป็นมุมแบ่งครึ่งมุม B ก่อนนะครับ คลิกจุดสามจุดนะครับ นี่คือการแบ่งครึ่งมุม B นะครับ คลิกจุด A B C สร้างเส้นส่วนเส้นแบ่งครึ่งมุมนะครับ อีกสักมุมหนึ่ง มุม C ก็ได้นะครับ ชื่อเต็มคือ B C A นะครับ เวลาเราจะเรียกชื่อมุมมุม C เต็มๆคือ B C A หรือ A B C นะครับ สร้างจุด เส้นแบ่งครึ่งมุมนะครับ แบ่งครึ่งมุม อันดับสองคือจุดตัดใช่ไหมครับ อันดับสามคือตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากคือคลิก จุดศูนย์กลางวงกลมนี้นะครับ จุดตัดเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางวงกลมกับ ด้านด้านหนึ่ง ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ สร้างเส้นตั้งฉากนะครับ อืมได้เส้นตั้งฉากมาแล้วนะครับ คลิกจุดศูนย์กลางนะครับ กับจุดที่ตั้งฉากนะครับ จุดที่เกิดจากเส้นตั้งฉากตัดกันด้านใดด้านหนึ่งของสามเหลี่ยมนะครับ สร้างวงกลมนะ เราก็ได้วงกลมขึ้นมานะครับ ขยับยังไงก็ไม่หลุดนะครับ วงกลมก็ยังแนบในเสมอ ก็ขอซ่อนนะครับ ซ่อน Object นะครับนะ จุดนี้ก็ซ่อนได้นะครับ ก็ จบเรื่องการ สร้างวงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ